ตอนที่202คิดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่เหวินห้าถามสาวใช้คนนั้นพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์นั้นมีรูปลักษณ์อย่างไรแล้วมีสีอะไรสาวใช้ตัวน้อยถูกทำให้ตกใจจนเกือบจะร้องไห้อยู่แล้วพออยู่เหวินห้าถามขึ้นนางไม่รู้อะไรเลยจริงๆได้แต่อ้ำอึ้ง สมองว่างเปล่าลิ้นก็พันกันไปหมดคือว่าเรื่องนี้ข้าน้อยจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นสีขาวหยกอยู่เหวินห้ายิ้มเย็นมองพระชายาจี้พี่สะใภ้เห็นทีในสายตาท่านข้าก็เป็นแค่คนโง่คนหนึ่ง คิดจะหลอกอะไรก็ได้ตามใจสินะแววตาของพระชายาจี้ขรึมลงน้องห้าพูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรไม่ได้มีความหมายอะไรเรื่องคดีนั้นก็ให้ตรวจสอบต่อไปเถอะอยู่เหวินห้าหมุนตัวแววตาของพระชายาจี้เยือกเย็น กำหมัดแน่นแล้วก็ค่อยๆคลายออกแม่นมชีเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำผิดอะไรพระชายาจี้เตือนเสียงดุแม่นมที่เมื่อครู่จะตบตีสาวใช้คนนั้นก็คุกเข่าลงทันทีสีหน้าขาวซีดแม่นมคนนี้ เป็นแม่นมที่พระชายาพามาด้วยตอนแต่งงานเพื่อคอยช่วยดูแลมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดที่สุดกับพระชายาจี้การตัดสินใจหลายอย่างก็มาจากนางทั้งสิ้นครั้งนี้อยู่เหวินห้าไม่รอให้พระชายาจี้พูดก็เอ่ยเสียงดุว่า องครักษ์ของจวนอยู่ไหนข้างนอกมีคนสองคนเดินเข้ามาอยู่พะยะค่ะอยู่เหวินห้าเอ่ยเสียงเย็นเอาตัวแม่นมชีออกไปบย30 ทีพระชายาจี้มองแม่นมอย่างเจ็บปวดอยู่แวบหนึ่งริมฝีปากกระตุก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ขอร้องอะไรได้แต่ยกมือขึ้นอย่างไร้เรี่ยวแรงให้องครักษ์เอาตัวออกไปอยู่เหวินห้าให้คนออกไปสังเกตการเอาไว้ไม่ให้ไว้หน้าใดๆทั้งสิ้นพระชายาจี้ยิ้มเย็นต้องทำขนาดนี้เชียวหรือ ท่านอ๋องจะถือสากับบ่าวรับใช้คนหนึ่งจริงหรือเข็มไม่ทิ่มแทงถูกเนื้อพระชายาจี้จะไม่รับรู้ถึงความเจ็บอยู่เหวินห้าได้ระบายอารมณ์แล้วอารมณ์ก็ผ่อนคลายลงทันทีพระชายาจี้จ้องมองเขาส่ายหน้า ไม่คิดเลยว่าท่านอ๋องจะไร้ความสามารถถึงเพียงนี้การแสดงของผู้หญิงในวังหลังเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นได้จนชินตาทั่วไปทั้งเมืองแต่ว่าสงครามระหว่างหญิงสาวไม่เคยมีเอาบุรุษเข้ามาพัวพันด้วย ท่านอ๋องออกหน้าขนาดนี้คงหนีไม่พ้นต้องถูกครหาว่าเป็นคนจิตใจคับแคบอยู่เหวินห้าแววตาเยือกเย็นยากนักที่วันนี้พระชายาจี้จะพูดอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาเช่นนั้นข้าก็จะพูดตรงๆเช่นกัน ถ้าเพียงแค่คิดจะทำร้ายหยวนชิงหลิงไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็เท่ากับหาเรื่องข้าไม่มีเรื่องสงครามระหว่างหญิงสาวอะไรทั้งนั้นท่านลงมือกับหยวนชิงหลิงก็เท่ากับลงมือกับข้า ทันใดนั้นพระชายาจี้หัวเราะฮ่าฮ่าขึ้นมาหัวเราะเสร็จก็ใช้มือเช็ดที่หัวตาช่างน่าขันจริงๆไร้สาระเสียจริงหรือเจ้าจะลืมเรื่องที่จวนเจ้าหญิงไปแล้วหยวนชิงหลิงใส่ร้ายเจ้าอย่างไรเพราะนาง ทำให้เจ้าไม่ได้แต่งงานกับฉู่หมิงชุ่ยไม่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลฉู่เจ้าไม่เกลียดนางหรืออยู่เหวินห้าหัวเราะเกลียดฉะนั้นนางเป็นศัตรูของข้าในชาตินี้ใครจะแตะต้องนางล้วนต้องผ่านข้าไปก่อน พระชายาหัวเราะเสียงเย็นในใจของน้องห้าคิดอะไรอยู่ข้าก็เข้าใจดีตอนนี้หยวนชิงหลิงเป็นที่โปรดปรานของไท่ซ่างหวงทั้งยังตั้งครรภ์สำหรับเจ้าแล้วคงมีประโยชน์มากสินะ ไม่รู้ว่าในใจของพระชายาฉูจะรู้ถึงจุดนี้หรือไม่หรือจะโง่เชื่อว่าน้องห้ารักนางด้วยใจจริงต้องการให้ข้าหาคนไปเตือนนางสักหน่อยหรือไม่แล้วแต่อยู่เหวินห้ายิ้ม เพียงแต่เกรงว่าพี่สะใภ้ใหญ่จะคิดไปเองว่าตัวเองฉลาดต้องเสียแรงเปล่าถ้าพี่สะใภ้ว่างมากขนาดนี้ไม่สู้หาพื้นที่ฮวงจุ้ยดีๆไว้ให้ตัวเองสักผืนจะดีกว่าพูดจบก็หมุนตัวสะบัดแขนเสื้อจากไป พระชายาจี้ใบหน้ามีรอยยิ้มมองตามเงาหลังของเขาที่หายไปอย่างรวดเร็วจากนั้นรอยยิ้มบนใบหน้านั้นก็ค่อยๆแข็งทื่อสายตามีแววเกลียดชังผุดขึ้นแม่นมชีถูกโบยไป30ทีจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดถูกองครักษ์ยกออกไป แม่นมชีเป็นคนที่นางไว้ใจที่สุดข้างกายมีนางคอยรับใช้จึงอุ่นใจตลอดเวลา10 ปีที่พึ่งพิงกันในจวนอ๋องแม้จะเป็นนายกับบ่าวแต่ความรู้สึกกลับลึกซึ้งเหมือนแม่ลูกอยู่เหวินห้ารู้เรื่องนี้ดี เขาช่างใจร้ายจริงๆนางลากสังขารที่ป่วยไปเยี่ยมดูเห็นแผ่นหลังที่เต็มไปด้วยเลือดของแม่นมชีนางแค้นใจจนเกือบจะกระอักเลือดออกมาแม่นมชีร้องให้พลางพูดว่าพระชายาอย่าสะเทือนใจเพราะข้าน้อยเลย อาการป่วยของท่านจะโกรธไม่ได้ข้าน้อยไม่เป็นไรพระชายาจี้ทั้งจะปวดทั้งแค้นกัดฟันพูดว่าข้าจะต้องแก้แค้นให้เจ้าแน่แม่นมชีสูดลมหายใจเฮือกหนึ่ง คิดไม่ถึงเลยว่าอ๋องชูจะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้นี่มันเรื่องไม่เป็นเรื่องชัดๆแม้จะรู้เรื่องแล้วก็แค่โมโหและด่าไม่กี่คำแต่เขากลับมาหาถึงที่ยังจะใช้เรื่องคดีของพระชายารองมาเป็นข้ออ้าง พระชายาท่านต้องระวังเขาเอาไว้เขากำจุดอ่อนของท่านเอาไว้เรื่องพระชายารองหลิวเขาก็รู้เรื่องดีพระชายาจี้เอ่ยเสียงเย็นตอนนี้เขามีหวังจะได้ขึ้นเป็นรัชทายาทย่อมไม่เกรงกลัวอะไรแต่ว่า ความมั่นใจในวันนี้ของเขาล้วนพึ่งพาครรภ์ของหยวนชิงหลิงหากไม่มีครรภ์นั้นแล้วดูสิว่าเขายังจะโอหังอวดดีอย่างไรแม่นมชีเอ่ยอย่างตกตะลึงพระชายาท่านอย่าลงมือเด็ดขาด ตอนนี้ในวังมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องมองอยู่ถ้าล้มเหลวขึ้นมาจะไม่เหลือที่ให้ยืนไม่เหมือนจวนของพวกเราเองพระชายาจี้เอ่ยเสียงขรึมเจ้าวางใจเถอะข้าไม่ลงมือกับหยวนชิงหลิงได้ยินว่าครรภ์ของนางไม่แข็งแรง สาเหตุมาจากการที่ดื่มน้ำจืดจินถ้าดื่มน้ำจืดจินครรภ์นั้นคงรักษาเอาไว้ไม่ได้แน่ข้าไม่จำเป็นต้องลงมือแค่ทำให้นางโมโหหรือให้คนอื่นขู่นางสักคำสองคำก็สามารถนั่งรอความสำเร็จได้แล้ว แม่นมชีเอ่ยอย่างชั่วร้ายว่าใช่แล้วอยู่เหวินห้ากลับไปที่จวนอ๋องอารมณ์ดีมากทางหยางกลับรู้สึกกังวลใจอยู่บ้างพระชายาจี้เป็นคนร้ายกาจครั้งนี้ท่านไปแหย่นางเข้าเกรงว่านางจะไม่ยอมรามือง่ายๆอยู่เหวินห้าพูดว่าข้าไม่ไปแหย่นางแล้วนางจะยอมรามือหรือไงนางจะยอมทนดูยาหยวนคลอดลูกอย่างราบรื่นปลอดภัยอย่างนั้นหรือเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าอย่างไรนางก็คงไม่ยอมไม่สู้ให้ตัวเองหาชัยชนะได้ก่อน จะได้สยบได้บ้างทางอย่างครุ่นคิดแล้วก็เห็นด้วยไม่ว่าอย่างไรก็ต้องถูกปองร้ายอยู่ดีหยวนชิงหลิงไม่รู้เรื่องนี้เลยสักนิดยังคงอาเจียนจนมืดฟ้ามัวดินรู้สึกไร้แสงสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน นางยอมแพ้อย่างสิ้นเชิงไม่รู้ว่าตอนที่แม่ตั้งท้องเธอนั้นจะทรมานขนาดนี้หรือไม่ถ้าเป็นเธอก็รู้สึกเสียใจมากเพราะเธอยังไม่ทันได้ตอบแทนบุญคุณแม่ก็ต้องมาตายเสียก่อนอาเจียนจนทรมาน ไม่มีความอยากอาหารใดๆเลยสักนิดไม่ว่าจะกลิ่นอะไรก็ตามเพียงน้อยนิดก็ทำเอานางอาเจียนเกือบตายวันนี้ไม่ง่ายเลยกว่าจะกินโจ๊กได้เล็กน้อยสุดท้ายก็ยังคงอาเจียนจนอวัยวะภายในเคลื่อนที่ไปหมดนอนอยู่บนเตียง นางหน้าขาวซีดไร้เรี่ยวแรงพูดกับอยู่เหวินห้าที่มองนางอย่างปวดใจแต่ก็ไร้หนทางช่วยเหลือว่าท่านฆ่าข้าเถอะข้าไม่อยากอยู่แล้วอยู่เหวินห้าตบที่หน้าอกนางเบาๆอย่าเพิ่งพูดอะไรหลับตาพักผ่อนก่อน อยู่เหวินห้าร้อนใจจนเกือบจะคลั่งแล้วเขาอยากจะฆ่าคนอยากฆ่าเด็กที่อยู่ในท้องนางหากว่าหมอหลวงไม่บอกเอาไว้ก่อนว่าถ้าทำแท้งกลับจะเป็นการทำร้ายชีวิตแม่เขาคงลงมือไปนานแล้ว ในท้องของยายหยวนมีเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งอาศัยอยู่แต่ในร่างของเขามีสัตว์ป่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่สัตว์ป่าตัวนี้ไม่กัดคนเอาแต่กัดตัวเขาเองกัดจนอวัยวะภายในของเขาฉีกขาดหัวใจถูกบีบจนเจ็บปวด หยวนชิงหลิงหลับตาลงอาการวิงเวียนนั้นไม่ได้หายไปเพียงแค่การหลับตาลงตรงกันข้ามอาการยิ่งหนักขึ้นนางได้แต่ลืมตาขึ้นแต่นางก็รู้สึกง่วงมากเหนื่อยรู้สึกว่าตัวเองแม้แต่แรงในการหายใจก็ไม่มีแล้ว ระหว่างที่ลืมตาหลับตานางรู้สึกว่าชีวิตของตนเองค่อยๆสูญหายไปทีละนิดน้ำตาเอ่อล้นหัวตาใจนางอ่อนแอจนแย่ไปหมดคิดถึงพ่อแม่คิดถึงบ้านคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนที่203ไท่ซ่างหวงเสด็จเห็นหยวนชิงหลิงน้ำตาตกอยู่เหวินห้าก็ขอบตาร้อนเผากอดนางไว้และไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีอยู่เหวินห้าข้าคิดถึงบ้านข้าอยากกลับบ้านหยวนชิงหลิงร้องไห้ออกมามีหญิงสาวกี่คนกันที่หลังจากแต่งงานออกเรือนแล้ว ยังสามารถกลับบ้านมารดาได้มีหญิงสาวกี่คนกันที่ตั้งท้องแล้วแม่ยังหอบของมาดูแลช่วยจัดการเรื่องเสื้อผ้าถุงเท้าของหลานน้อยยังคอยเตือนเรื่องควรระวังขณะตั้งท้องนางถูกทิ้งให้อยู่ในห้วงเวลาไหนก็ไม่รู้ ชาตินี้คงไม่ได้เจอแม่อีกแล้วแม่จะรู้หรือไม่ว่าเธออยู่ที่นี่อยู่เหวินห้าคิดว่านางคิดถึงท่านย่ารีบเช็ดน้ำตาให้นางได้ข้าจะให้ลู่หยาไปเชิญท่านย่ามาเดี๋ยวนี้ข้าจะเชิญท่านมาอยู่เป็นเพื่อนเจ้า ดีหรือไม่หยวนชิงหลิงส่ายหน้าร้องไห้หนักกว่าเดิมอยู่เหวินห้าก็ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรแล้วเขาไม่สามารถทรมานแทนนางได้คำปลอบใจใดๆก็ไร้ประโยชน์เสียแล้วแม่นมฉีเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว สีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยพูดว่าท่านอ๋องไท่สร้างห่วงเสด็จมาแล้วอยู่เหวินเฮาอึ้งรีบเงยหน้าขึ้นอะไรนะเรื่องจริงเพคะรออยู่ข้างนอกแล้วแม่นมสีต้อนรับอยู่ด้านนอกแม่นมฉีเอ่ยด้วยริมฝีปากสั่นเทา สวรรค์ไท่สร้างห่วงไม่ออกจากวังเป็นเวลานานแค่ไหนกันแล้วแต่ไท่สร้างห่วงกลับออกมาเพื่อเยี่ยมพระชายาหยวนชิงหลิงกลั้นน้ำตาประสานสายตากับอยู่เหวินห้านี่มันเป็นไปได้อย่างไรอีกทั้งนี่มันช่าง น่าตกใจจริงๆแม้จะเป็นไทเฮาฮองเฮาหรือเสียนเฟยเสด็จมาก็เป็นไปไม่ได้ที่ไท่ซ่างหวงจะเสด็จมาเป็นการส่วนตัวหรืออยู่เหวินห้าถามไม่ใช่เพคะมีขบวนเสด็จด้วยอยู่เหวินห้าพูดกับหยวนชิงหลิง ถ้าจะออกไปสักครู่เขารีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วไปถึงด้านนอกก็เห็นไท่ซ่างหวงเดินมาพร้อมกับฉางกงกงขบวนเสด็จตามมาข้างหลังมีบ่าวรับใช้ในวังเป็นขโยงยิ่งใหญ่อลังการมากอยู่เหวินห้าเดินเข้าไปคำนับ ถวายบังคมเสด็จปู่ไท่ซ่างหวงสวมชุดมังกรสีดำมวยผมขึ้นโกนหนวดเคราออกดูแล้วแจ่มใสมากอีกทั้งยังก้าวเท้าก้าวใหญ่ๆไม่เหมือนคนป่วยมานานเลยสักนิดเดียววันนี้ข้ามีเวลาว่างเลยออกมาเดินนอกวัง เพิ่งจะไปที่จวนน้องหกของเจ้ามาเลยมาดูจวนอ๋องฉูของเจ้าเลยทีเดียวไท่ซ่างหวงมองไปรอบๆจวนนี้ไม่เลวอยู่เหวินห้านับถือจริงๆแม้แต่ข้ออ้างในการออกนอกวังเสด็จปู่ก็คิดไว้แล้ว ไม่ให้คนรู้สึกว่าออกมาเพื่อเยี่ยมยายหยวนโดยเฉพาะในใจเกิดความอบอุ่นขึ้นมาอย่างอดไม่ได้เขาประคองไท่ซ่างหวงเดินเข้าไปที่ห้องโถงใหญ่ไท่ซ่างหวงถามว่าใช่แล้วข้าได้ยินว่าพระชายาฉูตั้งครรภ์แล้ว จริงหรือไม่อยู่เหวินห้าพูดว่าเรียนเสด็จปู่จริงพะยะค่ะแล้วยังสบายดีหรือไม่ไท่ซ่างหวงนั่งลงมองและถามอยู่เหวินห้าอยู่เหวินห้าเอ่ยอย่างกลัดกลุ้มใจว่าไม่ค่อยดีเลยอาเจียนเวียนศีรษะ กินไม่ลงไท่ซ่างหวงเอ่ยเสียงเรียบว่าคนหนุ่มสาวสมัยนี้ทนลำบากไม่ได้ก็แค่ตั้งครรภ์ลูกเท่านั้นยังมีอาการอะไรมากมายขนาดนี้หนักไม่เอาเบาไม่สู้จริงๆเลยอยู่เหวินห้าเม้มปาก เสด็จปู่ท่านเองก็ไม่เคยตั้งครรภ์มาก่อนยายจึงรู้ว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้นางทรมานจริงๆนะไท่ซ่างหวงยกมือขึ้นพูดว่าไม่เคยกินเนื้อหมูแต่ก็เคยเห็นหมูวิ่งคนตั้งครรภ์ข้าเคยเห็นมาไม่น้อยแล้ว สมัยนั้นเสด็จปู่ร้ายกาจมากปีที่มากที่สุดคือมีลูกชายทีเดียว2 คนลูกสาวอีก3 คนแต่ว่าในปีเดียวกันนั้นเองหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆอีกแค่ปีเดียว ก็ให้กำเนิดลูกที่ต้องกำเนิดในอีกหลายปีข้างหน้าออกมาจนหมดแล้วแต่ว่าเสด็จปู่ให้กำเนิดบุตรชายหลายคนก็มีเพียงฮ่องเต้หมิงหยวนที่มีบุตรชาย9 คนส่วนอ๋องคนอื่นๆไม่ว่าจะให้กำเนิดเท่าใดก็เป็นบุตรสาว เสด็จปู่รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรสุดท้ายเพราะสุดท้ายยังมีบุตรชายทั้ง9ของฮ่องเต้อยู่ดีไม่ว่าอย่างไรตระกูลอยู่เหวินก็สืบทอดต่อไปได้2 ปีมานี้เริ่มร้อนใจขึ้นมาแล้วเจ้าหกไม่สบายเจ้าแปดตาบอด เจ้าเก้ายังเป็นผู้เยาว์ส่วนอ๋องคนอื่นๆที่แต่งงานแล้วก็ไม่มีใครให้กำเนิดบุตรชายแม้แต่คนเดียวเสด็จปู่ภายนอกไม่พูดแต่ก็ร้อนใจอยู่ลึกๆต่อหน้าฮ่องเต้หมิงหยวนอย่างน้อยก็ต้องพูดสักสองสามคำ เสด็จปู่ร้อนใจฮ่องเต้หมิงหยวนที่เป็นลูกกตัญญูแน่นอนว่าต้องร้อนใจตามนี้จึงเป็นที่มาให้เหล่าขุนนางมีข้อเสนอว่าใครให้กำเนิดบุตรชายก็จะแต่งตั้งคนนั้นเป็นองค์รัชทายาทอยู่เหวินห้าไม่ได้ขานรับ เกรงว่าตนเองจะไปล่วงเกินผู้อาวุโสกว่าเอาขึ้นมาเสด็จปู่ร้องบอกฉางกงกงหนึ่งเสียงฉางกงกงเอากล่องอาหารกล่องหนึ่งมาจากบ่าวรับใช้ในวังที่อยู่ข้างหลังยื่นให้กับแม่นมสี่ นี่เป็นของที่ไท่ซ่างหวงประทานให้กับพระชายาแม่นมเอาไปให้พระชายาเสวยเถอะแม่นมสี่รับมาตอบรับเบาๆว่าเกรงว่าจะทำให้ไท่ซ่างหวงผิดหวังต่อความเอ็นดูที่มอบให้แล้วตอนนี้พระชายาเสวยอะไรก็อาเจียนสิ่งนั้น ฉางกงกงพูดว่าเจ้ามีหน้าที่เอาไปส่งก็พอเสวยได้คำหนึ่งก็ถือว่าไม่เสียน้ำพระทัยของไท่ซ่างหวงแล้วแม่นมสี่รับไปย่อคำนับแล้วถอยออกไปแม่นมสี่ถือกล่องอาหารกลับไปหยวนชิงหลิงถามขึ้นว่า ไท่ซ่างหวงกลับไปแล้วหรือยังเพคะยังอยู่ข้างนอกทรงประทานกล่องอาหารมาให้ท่านท่านทานสักคำไม่ต้องทานมากถือเสียว่าขอบพระทัยท่านแม่นมสีพูดหยวนชิงหลิงสีหน้าลำบากใจข้ากินไม่ลงจริงๆแม่นมสีเปิดกล่องอาหารออกเห็นเพียงด้านในมีถ้วยวางอยู่เหมือนจะเป็นน้ำซุปหวานเป็นสีขาวแต่ว่ามีกลิ่นหอมมากเหมือนกลิ่นของมะพร้าวนางยกออกมาพูดว่าท่านลองชิมนิดเดียวก็พอน้ำหวานหรือสวรรค์ ถ้ายิ่งไม่อยากจะกินเข้าไปใหญ่หัวคิ้วของหยวนชิงหลิงขมวดเป็นปมแม่นมสี่หยิบช้อนขึ้นมาเอาช้อนตักน้ำซุปขึ้นมาท่านแค่เลียช้อนก็ได้ก็ถือได้กินแล้วหยวนชิงหลิงยิ้มนี่ไม่เท่ากับทำพอเป็นพิธีหรอกหรือ ก็ถือว่ากินแล้วไม่ให้เสียน้ำใจของผู้ใหญ่แม่นมสีพูดยิ้มยิ้มหยวนชิงหลิงเอาช้อนขึ้นมาเลียไปหนึ่งครั้งอึ้งไปสักพักเงยหน้าขึ้นมองแม่นมสีนี่ไม่ได้หวานนะนางยันตัวขึ้นมานั่งลงข้างเตียง รับเอาถ้วยซุปมาไม่ต้องใช้ช้อนดื่มลงไปทันทีแค่อึดใจเดียวก็ดื่มไปได้ครึ่งถ้วยแล้วแม่นมสี่กังวลเป็นอย่างยิ่งกลัวว่าอีกสักครู่นางจะอาเจียนหนักรีบไปเอากระโถนมาหยวนชิงหลิงกุมที่หน้าอก เรอออกมาคำหนึ่งที่จริงยังอยากจะดื่มอีกแต่จะดื่มมากไม่ได้รสชาติของการอาเจียนทรมานจนนางยากจะลืมได้ไม่อาเจียนแม่นมสี่วางกระโถนลงเช็ดมือแล้วลูบหลังให้นางหยวนชิงหลิงพูดว่าของสิ่งนี้น่าดื่มมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมีกลิ่นหอมของน้ำมะพร้าวข้างในยังมีรังนกหวานเล็กน้อยแต่ที่มีมากกว่าคือกลิ่นหอมชุ่มชื้นอาการคลื่นไส้ข้างในของข้าถูกกำจัดออกไปหมดแม่นมสี่เกือบจะร้องไห้ออกมาแล้ว 7-8 วันมานี้ ไม่ว่านางจะกินอะไรก็อาเจียนออกมาหมดทำให้ผอมลงไปมากข้าจะออกไปพบเสด็จปู่สักหน่อยหยวนชิงหลิงพูดยังไปไม่ได้เพคะท่านต้องนอนพักผ่อนแม่นมสี่เอ่ยขึ้นพร้อมกดลงไปที่ไหล่ของนางหยวนชิงหลิงพูดว่า เจ้าให้คนหามข้าออกไปก็ได้แม่นมสี่ลังเลอยู่ชั่วครู่หยวนชิงหลิงดึงมือนางแล้วพูดขอร้องข้าอยากคุยกับเสด็จปู่นางอุดอู้จะตายแล้วนอนอยู่บนเตียงเฉยๆตั้งหลายวันแล้วชีวิตนางแคบลงเรื่อยๆออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์สักหน่อยก็ยังดีแม่นมสี่เห็นสีหน้าของนางที่เต็มไปด้วยคำอ้อนวอนได้แต่บอกว่าเช่นนั้นก็เอาเถอะนางออกไปเรียกให้คนเตรียมรถหามประคองหยวนชิงหลิงขึ้นไปอย่างระมัดระวัง กำชับกับบ่าวรับใช้ว่าเดินระวังหน่อยอย่าเดินเร็วเกินไปค่อยๆเดินทีละก้าวขอรับบ่าวรับใช้สองคนขานรับไท่ซ่างหวงกำลังพูดคุยกับอยู่เหวินห้าอยู่ที่โถงใหญ่ ล้วนเป็นไท่ซ่างหวงที่ถามถึงอาการของหยวนชิงหลิงอยู่เหวินห้าพูดความทุกข์ใจของตนบอกว่าช่วงนี้ยาหยวนนั้นทรมานเหลือเกินทำเอาฉางกงกงที่ได้ยินก็รู้สึกปวดใจไปตามมัน ตอนที่204ช่างเถิดจัดการไปแล้วหยวนชิงหลิงถูกหามออกมาไท่ซ่างหวงนั่งอยู่ตรงกลางโถงเห็นตั้งนานแล้วขมวดคิ้วเอ่ยว่านางออกมาทำไมหยวนชิงหลิงเองก็เห็นสีหน้ารังเกียจของไท่ซ่างหวงมาแต่ไกลแล้วเสด็จปู่มาเยี่ยมนางถึงจวน ยังแต่งองค์ทรงเครื่องมาอีกอยู่เหวินห้ารีบเดินออกไปอุ้มหยวนชิงหลิงเข้ามาเพราะหมอหลวงเคยพูดไว้ว่าอย่าให้นางลงเดินกับพื้นฉะนั้นไม่ว่าจะทำธุระส่วนตัวหรืออาบน้ำล้วนเป็นเขาที่อุ้มไป หยวนชิงหลิงรู้สึกว่าตัวเองเหมือนคนไร้ประโยชน์ตีที่แขนของเขาพูดอย่างจนใจว่าปล่อยให้ข้าลงมาเดินก้าวสองก้าวจะเป็นไรไปไม่ได้หมอหลวงบอกว่าเจ้ายังลงจากเตียงมาเดินไม่ได้ระหว่างที่อยู่เหวินห้าพูด ก็วางนางลงบนเก้าอี้เจ้าไม่เชื่อฟังเอาซะเลยอย่าคิดว่าข้าไม่รู้นะตอนที่ข้าไม่อยู่จวนเจ้าแอบลงจากเตียงอยู่บ่อยๆหยวนชิงหลิงพูดว่าถ้าข้าไม่เดินสักหน่อยแข้งขาของข้าก็จะพิการแล้ว นางมองไท่ซ่างหวงอย่างรันทดใจเสด็จปู่ท่านว่าจริงหรือไม่ไท่ซ่างหวงมองนางแวบหนึ่งจากนั้นก็หันไปมองอยู่เหวินห้าขมวดคิ้วถามว่าตอนเจ้าออกจากจวนทำไมไม่รู้จักมัดนางไว้กับเตียงเล่า ถ้ามัดแล้วยังไม่เป็นผลก็ไม่รู้จักตีสั่งสอนหรืออย่างไรอยู่เหวินห้ามยักหน้าขยิบตาให้กับหยวนชิงหลิงพยาข้าหลานจะจำเอาไว้หยวนชิงหลิงมองเสด็จปู่อย่างจนใจท้องนี้ก็ไม่ได้ทำผิดอะไร ยังสามารถลงมาเดินได้เป็นบางครั้งข้ารู้ตัวเองดีข้าเป็นหมอนะไท่ซ่างหวงเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบๆรักษาคนอื่นได้แต่ไม่รักษาตัวเองเป็นอย่างไรบ้างดื่มน้ำแกงนั้นลงหรือไม่ ดวงตาของหยวนชิงหลิงสว่างขึ้นชั่วครู่ดื่มลงเพคะอีกทั้งดื่มแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยอึดอัดมันคืออะไรกันข้าดูแล้วมีรังนกและน้ำมะพร้าวด้วยฉางกงกงพูดยิ้มยิ้มว่าท่านอย่าสนใจเลยว่าคืออะไร รู้แต่ว่าเป็นสูตรดีแน่ๆกินแล้วนอกจากจะแก้อาการคลื่นไส้แล้วยังบำรุงครรภ์อีกด้วยอยู่เหวินห้าได้ยินก็รีบขอสูตรทันทีเสด็จปู่สูตรนี้ให้ข้าได้หรือไม่ข้าจะให้คนทำให้นางกิน ช่วงนี้นางยังไม่ได้กินของดีของอะไรเลยแม้แต่คำเดียวไม่จำเป็นของนี้กินมากไม่ได้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมข้าจะให้คนส่งมาให้ไท่ซ่างหวงพูดพลางยกมือขึ้นเขาค่อยๆลุกขึ้นนี่ก็สายแล้ว ข้ายังต้องไปที่จวนพี่สามของเจ้าอีกหยวนชิงหลิงรู้สึกผิดหวังอยู่บ้างนี่จะเสด็จแล้วหรือเพคะไม่พูดคุยกันอีกหน่อยหรือเพคะพอเขาไปนางคงต้องถูกหามกลับไปนอนที่ห้องอีกตามเคยไท่ซ่างหวงมองนาง เจ้าดูแลครรภ์ให้ดีสำหรับเจ้าแล้วนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดจำได้หรือไม่หยวนชิงหลิงมองสีหน้าจริงจังของเขาจึงเอ่ยขึ้นโดยปริยายว่าจำได้เพคะอยู่เหวินห้าส่งไท่ซ่างหวงออกไป ไท่ซ่างหวงกำชับเขาอีกหลายอย่างหยวนชิงหลิงมองออกไปสามารถมองเห็นเขาที่ขมวดคิ้วเล็กน้อยเขากำลังกังวลหยวนชิงหลิงรู้สึกเศร้าจากนั้นก็อดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมานางเช็ดที่ดวงตาช่วงนี้อ่อนแอมากเป็นพิเศษ เรื่องเล็กน้อยก็ทำให้น้ำตาไหลได้อยู่เหวินห้ากลับมาเห็นนางกำลังเช็ดน้ำตาคิดว่าเพราะคำตำหนิของไท่ซั่งหวงเมื่อครู่ทำให้นางรู้สึกน้อยใจเขายื่นมือออกมาเช็ดน้ำตาให้นางพูดเสียงอ่อนโยนว่า เสด็จปู่ก็พูดไปอย่างนั้นเองเขาเอ็นดูเจ้ามากออกจากวังครั้งนี้ไปจวนทั้งหลายจนทั่วเขาก็เหนื่อยมากเขาออกจากวังเพื่อเจ้าหยวนชิงหลิงมองเขาด้วยน้ำตานองหน้าข้ารู้เพราะอย่างนี้ข้าจึงร้องไห้ อยู่เหวินห้าหัวเราะกุมมือนางยืนขึ้นอยากเดินใช่หรือไม่ข้าจะเดินเป็นเพื่อนแต่อนุญาตแค่ครั้งเดียวกลับไปยังคงต้องนอนพักผ่อนนอกจากหมอหลวงจะบอกว่าลงจากเตียงมาเดินได้แล้ว หยวนชิงหลิงเปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มทันทีเอ่ยอย่างซุกซนว่ารับบัญชาเดินจากโถงใหญ่กลับไปที่จริงก็ไม่ใกล้ทั้งสองเดินช้าช้าเชื่องช้ามากด้านหลังมีคนกลุ่มใหญ่ตามมาด้วย หมอหลวงเฉาได้ยินว่าพระชายาเดินด้วยตัวเองก็รีบตามมาเกรงว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้กินน้ำแกงที่ไท่ซั่งหวงส่งมาให้รู้สึกดีขึ้นจริงๆหรืออยู่เหวินห้าถามไม่ค่อยเวียนหัวแล้ว อีกทั้งกินแล้วยังไม่อาเจียนออกมาไม่รู้ว่าเป็นอะไรอีกอย่างตอนนี้ก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วไม่รู้ว่าไปเอามะพร้าวมาจากที่ไหนเมืองหลวงมีที่ตั้งอยู่ทางเหนือเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วอากาศค่อนข้างเย็น มะพร้าวนั้นมาจากภาคใต้แม้จะบอกว่าสามารถเก็บไว้ได้ระยะหนึ่งแต่ว่าจนป่านนี้แล้วใครยังจะเก็บมะพร้าวไว้อีกอยู่เหวินห้าพูดว่าในวังอยากได้อะไรแล้วไม่มีเป็นไปไม่ได้ให้คนส่งมาจากทางใต้ก็เป็นได้ องครักษ์ลับผีของไท่ซ่างหวงร้ายกาจมากองครักษ์ลับผีองครักษ์ลับก่อตั้งขึ้นตอนที่ไท่ซ่างหวงยังครองบัลลังก์อยู่เคยมีอำนาจน่าเกรงขามอยู่ช่วงหนึ่งใช้สอดแนมชาวบ้านกับเหล่าขุนนาง หลังจากที่เสด็จพ่อขึ้นครองราชย์องครักษ์ลับผีก็ถูกไล่ให้ไปช่วยทำงานจิปาถะของไท่ซ่างหวงแทนหยวนชิงหลิงได้ยินเป็นครั้งแรกนางจำได้ว่าเคยพบกับองครักษ์ที่สวมชุดสีดำทั้งตัวที่ตำหนักฉินคุน ไม่รู้ว่าใช่องครักษ์ลับผีหรือไม่เกรงว่าจะดูเหมือนทำงานทั่วไปแค่ภายนอกกระมัง ข้าเห็นข่าวสารของเสด็จปู่นั้นกว้างขวางมาก เกรงว่าองครักษ์ลับผีเหล่านี้คงยังทำงานสอดแนมเหมือนเก่าหยวนชิงหลิงพูด อยู่เหวินห้าพูดไม่แปลกใจเลยในเมื่อเรื่องในราชสำนักนั้นไม่มีใครปกปิดเสด็จปู่ได้เลยคำพูดนี้หยวนชิงหลิงเคยได้ยินแม่นมสี่พูดมาก่อนแม่นมสี่เป็นคนรับใช้ข้างกายของไท่ซ่างหวงมาหลายปี นางน่าจะรู้เรื่องการใช้ประโยชน์องครักษ์ลับผีดีอยู่เหวินห้ามองนางเรื่องนี้ข้าคอยปิดบังเจ้าตลอดมาหยวนชิงหลิงพูดว่าวันนี้ข้าอารมณ์ดีนอกจากเรื่องแต่งพระชายารองหรือเรื่องที่เกี่ยวกับหญิงสาว เรื่องอื่นข้าให้อภัยให้ท่านได้ทั้งสิ้นอยู่เหวินห้าหัวเราะแต่งพระชายารองอะไรกันแต่ว่าก็มีความเกี่ยวข้องกับหญิงสาวอยู่ชูหมิงชุยหยวนชิงหลิงเอียงหน้ามองเขาอยู่เหวินเฮาอึ้ง ชูหมิงชุยเป็นใครไม่รู้จักหยวนชิงหลิงหยิกแขนเขาเอาตัวรอดเก่งจริงอยู่เหวินห้าเข้าใจแจ่มแจ้งทันทีหัวเราะคิกคิกแล้วพูดว่าเจ้าพูดถึงพระชายาฉีหรือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนางเลยเป็นพระชายาจี้ นางทำไมอีกหยวนชิงหลิงถามวันก่อนนางให้คนส่งพระโพธิสัตว์กวนอิมปังประธานบุตรมาไม่ใช่หรือใช่พระโพธิสัตว์กวนอิมปางประธานบุตรสีสันไม่เลวเลยแต่ว่าแม่นมสี่กลับเอาไปซ่อนเอาไว้ บอกว่าไม่อยากวางประดับของที่นางส่งมาให้หยวนชิงหลิงจำเรื่องนี้ได้พระโพธิสัตว์กวนอิมปังประธานบุตรองค์นั้นมีรอยร้าวอยู่ด้านหลังองค์พระอยู่เหวินห้านึกแล้วก็ยังคงโมโหหยวนชิงหลิงอุทานเสียงหนึ่ง อดไม่ได้ที่จะผิดหวังมีรอยร้าวหรือน่าเสียดายจริงๆเลยเจ้าไม่โกรธหรืออยู่เหวินห้าคาดไม่ถึงคนใจน้อยขนาดนั้นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ยังไม่รู้สึกโมโหหยวนชิงหลิงมองเขาต้องโกรธด้วยหรือ ในเมื่อก็ได้มาเปล่าๆมีรอยร้าวก็คิดเสียว่าไม่ได้รับมาก็พอข้าเองก็ไม่ได้หวังสิ่งของจากนางแค่รู้สึกว่าองค์พระดีขนาดนั้นน่าเสียดายหยกหักมีรอยร้าวนั่นไม่ใช่แค่เรื่องที่ทำให้คุณค่าลดลงเท่านั้น ตามหลักคือไร้ประโยชน์แล้วนอกเสียจากจะแยกชิ้นส่วนออกมาทำอย่างอื่นอยู่เหวินห้ากุมมือที่เย็นชืดของนางเอาไว้เจ้าท้องแล้วนางส่งพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานบุตรมาให้เจ้ารู้สึกว่ามีความหมายอะไร คำสาปแช่งไร้สาระล้อเล่นเป็นเด็กไปได้อยู่เหวินห้ามองนางอย่างกลุ้มใจพูดมาตั้งนานนางก็ไม่โกรธเลยสักนิดไม่สนใจด้วยกลับเป็นเขาที่ยังคงรู้สึกว่าพระชายาจี้ทำเกินไปแล้วไปหาเรื่องจัดการถึงที่ ก็เพื่อระบายแทนนางกลับมาแล้วยังคงกลัวนางโมอย่างไม่กล้าบอกกับนางก่อนหยวนชิงหลิงเอ่ยยิ้มยิ้มหากท่านไม่อยากเห็นพระองค์นั้นส่งคืนกลับไปให้นางก็พอช่างเถอะนางเองก็ได้รับบทเรียนแล้วอยู่เหวินห้าคิด ยังคงรู้สึกว่าจัดการกับพระชายาจี้สักครั้งก็สมควรแม้ว่าจะไม่ได้ทำเพื่อยายหยวนแต่ก็ได้ระบายเพื่อตนเอง